วันนี้พี่ก็จะมาสอนเทคนิคการหลอกเคาน์เตอร์ ใครที่มีปัญหากับเคาน์เตอร์ของกาโร่หรือว่าเคาน์เตอร์ของ อตอมิกซามูไร ถ้าดูคลิปนี้เสร็จ รับรองว่าหลอกเคาน์เตอร์ได้แน่นอน ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย วิธีที่หนึ่งนะครับผมก็คือการกระโดดรอบตัวศัตรูนั่นเองนะเนี่ยกระโดดหยองหยองหยองแบบนี้เลยนี่ อีกสักพักเดี๋ยวมันก็เคาน์เตอร์นั่นไงเห็นไหมอืมง่ายเกิน ไปครับผม น้องๆต้องคำนวณการเคาน์เตอร์ของเขาด้วยนะครับว่าเคาน์เตอร์เข้ามาหรือยังนะครับผมถ้าน้องไม่คำนวณ cooldown skill การเคาน์เตอร์ของศัตรูนะครับมันจะทำให้เราเสียจังหวะฟรีนะอ่าสมมุติว่าถ้าเราต่อย หนึ่ง สอง สาม แล้วเคาน์เตอร์เขายังไม่มาโดนต่อยสวนได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกะเวลา cooldown skill เคาน์เตอร์ด้วยนะครับผมวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับมือใหม่ก็สามารถทำได้นะก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับแค่กระโดดอ้อมตัวศัตรูนะครับผมนี่จังหวะนี้เห็นไหมหลังจากที่ศัตรูเคาน์เตอร์นะครับเราก็ dash อ้อมหลังเพื่อทำ combo ได้เลยนะครับแบบนี้ก็ง่ายๆนะครับผมถ้าน้องๆ combo เป็นก็ต่อได้เลยมาถึงวิธีที่สองนะครับวิธีนี้คือการต่อยหนึ่ง สอง สามแล้วก็กระโดดนั่นเองนะมาวิธีแรกกับวิธีที่สองสามารถใช้กับทุกตัวละครได้เลยนะครับให้น้องๆเอาไปลองฝึกกันได้นะนี่เห็นไหม ง่ายๆนะครับผมมือใหม่ก็สามารถทำได้นะแค่เรา dash โดนนะครับผมอ่าเห็นไหม นี่ easy ไปเลยนะครับผมอย่างวันนี้แต่มันจะยากตรงที่เราต้อง side dash ให้โดนศัตรูนั่นเองนะ วิธีที่สามนะครับนั่นคือการหลอกด้วย skill นะครับผมนี่เหมือนไซตามะนะไซตามะจะมีการหลอกด้วย skill สองนั่นเองนะครับผมกด skill สองแล้วก็ไม่ต้องต่อยนะครับ นี่เหมือนตัวอย่างเลยนะครับผมนี่เห็นไหมเราสามารถต่อ combo ได้หรือจะเป็น G เนาะนะครับผม G เนาะก็กด skill สองเหมือนกันนะอ่าแต่ว่าห้ามเล็งให้โดนศัตรูนะครับอันนี้จะยากหน่อยการหลอกด้วย skill ต้องฝึกกันนิดนึงนะเพราะว่าบางคนก็ยังไม่ชำนาญในการกด skill เห็นไหมจังหวะที่ศัตรูกดเคาน์เตอร์ให้เราหันหน้าจอออกแล้วก็กด side dash อ้อมหลังศัตรูได้เลยนะครับ จังหวะนี้เหมือนพี่จะเจอคนรู้จักนะครับเราโดนไปก่อนหนึ่งแต้มนะครับจังหวะนี้อ่าโดนฆ่าไปก่อนนะแล้วเขาก็พิมพ์ว่าเอ้ยตัวจริงหรือเปล่านะแต่พี่ก็ไม่ตอบนะครับ <laughs> แต่พี่ก็ไม่ตอบนะแต่พี่ก็ใส่เลยนะครับผมถ้าเขารู้จักเราเราก็ต้องจัดให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับผมนะนี่มาก่อนอืมเอาโดนก่อนยังไงเฮ้ยมาจัดเขาอุ้ยเกียวโตด้วยเหรอเฮ้ยเกินไอ้หนุ่มนี่ เอาเอาไงอุ้ยยืนนิ่ง เอ็ม วัน เหมือนจะโดดเหยียบน้ำเกี้ย มา เอาหน่อยครับผมเจอคนรู้จักทั้งทั้งทีนะต้องต้องจัดให้หน่อย เอาดิมา อืม อืมแดดหน้านะครับผมต่อยหนึ่งสองสามอ่าโดนหลอกครับผมต่อยอีกที เอายังไงต่อเหยียบไหมไม่เหยียบอ่ะ เอาดิอืมต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามเอาต่อยช้าไปหน่อยโดนเคาน์เตอร์อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเราแพ้ไปหนึ่งตัวแล้วเราแพ้ไม่ได้นะครับผมถ้าแพ้ก็คือแพ้เลยเอาจับครับผมจังหวะนี้ยังไงต่อหนึ่งสองสามกระโดดย่ำกระหม่อมนะโดดหลอกแต่เขาไม่เคาน์เตอร์นะจังหวะนี้ ก็ดีอยู่ครับผม ไม่ได้เคาน์เตอร์เขานะเขาต้อง กะจังหวะให้ดีนะผมเอ้ยเหมือนเขาจะ lag หรือเปล่าเนี่ยเอาแต่ต่อยโดนต่อยโดนโอ้โหว่าจะไม่เหยียบแล้วเมื่อกี้ โดนเคาน์เตอร์ไปครับผมไม่เป็นไร dash หน้ามาอย่างนี้ก็อืมเขา dash หลบก่อนนะไม่งั้นเราได้ต่อยเขาแล้วครับผมอ่าต้องพยายามใส่ dash ให้ให้โดนศัตรูนะ มาดิ มาดิอืม dash หน้าไปหน่อยนะหนึ่งสอง เอ้าโดนหลอกอีกแล้วหลอกอีกแล้วเหรอน้องอืมเอ้า skill หนึ่งไม่โดน ไว้ ไม่โดนเฉย เข้ามาดิ เข้ามาดีเหลือ skill สองนะครับเหลือ skill สองแล้วน้องอืมมา อืมย่ำสามโอ้ย่ำสามไม่ติดว่ะ ping หรือเปล่าวะสงสัยเขาจะ ping นะครับผม ไม่เขาก็เราเนี่ย ping นะครับเอ้าไม่โดน มาดิเลือดพี่จะเต็มแล้วนะ เลือดพี่จะเต็มแล้วนะน้องไม่เข้าเหรอไม่เข้าพี่เข้านะ ไม่เข้าพี่เข้านะครับ โอ้โหเดี๋ยวหน้ามาเอ้าโดนเฉยเอ้าไม่ต่อ หวานนี่อย่างเงี้ยอย่างงี้ก็หวานนี่ครับต่อยหนึ่งสองสามเอาหลอกเคาน์เตอร์อีกแล้วโอ้โหอะไรไงครับเนี่ยจับไม่โดนอีกแล้วโอ้มีแหลกดอ ไม่งั้นโดนนะครับผมไม่งั้นโดนนะ อ่ามา อุ้ยต่อยโดนเฉยไว้ โดนแล้วครับ เอ้าไม่โดนเกียวโตนะเพราะว่าเขาจะเกียวโตนะครับเราก็ต้องแหลกดอเลย ไม่ต้องห่วงแหลกดอนะครับผม มาเอ้าไม่โดน เอาบล็อกได้เอาบล็อกได้โอ้โหโดนเคาน์เตอร์เฉย โอ้โหมัน dash หน้ามาเคาน์เตอร์ว่ะ จังหวะนี้ dash หน้ามา dash ออกเอาหลบเหรอ ใส่ dash ครับผมพยายามใส่ dash อ้อมหลังศัตรูให้ได้นะ ไม่งั้นเอาโดนอ้อมหลังนะครับเอาโดนต่อยอีกแล้วอ่ะ พี่ต่อยไม่ทันเขาอ่ะ เอาโดนเกียวโตแตกไหมเนี่ยไว้ โอ้โหเลือดเหลือปิมหลอดเอาเขาจะเหยียบเราแต่เราเคาน์เตอร์ก่อนนะครับผมจังหวะนี้ มาดิโอ้โหโดนเคาน์เตอร์เอ้าหลุดอ่าดวงดีเกิน <laughs> เกือบแตกเกือบแตกแล้วครับผมต่อยได้นะหนึ่งสองสามจับสองจับสองได้ไง ไม่เหยียบสามนะครับผม อุ้ยมันจะหลอกเขาเคาน์เตอร์แต่เขาไม่เคาน์เตอร์นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ เอาพลาดโดนไหมเอาต่อยโดนเอาดิอ้าวหลอกเคาน์เตอร์ เอาดิเอาดิเนาะมาได้ก่อนหนึ่งตัวนะว้ายเกือบแตกว่ะ มาครับผมตัวที่สองเสมอกันแล้วหนึ่งหนึ่งเอาเคาน์เตอร์อีกแล้วโอ้โหหลอกเก่งซะด้วยไอเราก็เลย ไอเราก็หลอกเก่งซะด้วยสิ เหยียบไหมอืมก็โดนไปไม่มีเคาน์เตอร์แล้วก็เหยียบได้นะจังหวะนี้จับเลยครับผม combo basic ของเรา มา หัวปักพื้นไปดิ อุ้ยจ้ะต่อยได้ครับผมอืม dash อย่างนี้ก็โดนพี่สีน้องโอ้ skill ไม่มาว่ะ อุ้ยโดนต่อยเฉย เอา dash หน้าโดนอีก สวยแล้วเขาไม่ค่อยต่อ skill นะครับผมเขา dash หน้าโดนนะเขาคิดว่าจะไม่โดนหรือเปล่าเอ้าเหมือนเราแหลกดอหรือเปล่าเมื่อกี้ ต่อยโดนครับผมต่อยขัดไว้ก่อน เข้ามาดิ อย่านะอุ้ยโดนเฉยอุ้ยอุ้ยทวิตเอ้าแต่เขาไม่ตามว่ะ เมื่อกี้เหมือนจะโดนลูกฟุกเขานะ มาดิ เอาเอาอุ้ยจับไม่โดนไว้ เอาดิ หลบก่อนนะครับผมมือต้องพิ้วๆนะ โอ้โหตึงจัดนะตึงจัดนะไม่ใช่อะไรหรอกเราเราแพ้ไปตัวหนึ่งเราเราก็เลย ตึงๆหน่อยอ้าวหลอกก่อน เหยียบเลยครับผมหลอกแล้วเหยียบเขาเรียกหลอกแล้วเหยียบ อืมอย่ามาตึงไม่ใช่หนังยางเข้ามาน้องเข้ามา เอาอุ้ยหลบนะหลบนะโอ้โหโดนต่อยสวน ต่อยสวนเฉยโอ้โหจับหนึ่งอู้จับหนึ่งเหยียบสามว้ยโดนเฉยอย่านะ โอ้โหโอ้โหคอมโบคอมจอย โดนเหยียบอ้าเคาน์เตอร์ดัก <laughs> อุ้ยโดนนี่ไง อืมเหยียบสามเหยียบสามไม่โดนเขาแหลกดอ ยังไงต่อ ไอ้หนุ่มนี่ ไอ้หนุ่มนี่จะเอาหืมหืมไม่โดนว่ะ แดดหน้าก็ไม่โดน หลบออกกันครับผม ยังไงต่อยได้อู้โดนต่อยขัดเอาเคาน์เตอร์ว่ะ นัวนัวนะนัวนัวนะจังหวะเนี้ยนัวนัวนะจังหวะเนี้ยเอาจับสองอ่าโดนเหยียบครับผมเรียบร้อย ก็ชนะไปนะครับผมจังหวะนี้ถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า